ครับ การเลี้ยงหมูป่าครับ หมูออกลูกหลาย อาจจะน้ำนมบ่พอให้ลูกกินครับ ต้องใช้แนวเสริมอาหารเสริมแม่ครับ จึงสิมีน้ำนมให้ลูกกินอย่างพอเพียงครับ ใช้วิธีใช้นมเม็ดครับ บำรุงแม่ แล้วก็ต้มปลีกล้วยผสมรำครับ ให้มันกินครับ ปลีกล้วยก็เฮ็ดให้น้ำนมหลายครับ แม่น้ำนมหลาย แม่กินแล้วก็มีน้ำนมให้ลูกกินอย่างพอเพียงครับ มันสิเป็นวิธีเสริมอีกทางหนึ่งครับ สำหรับแม่หมูที่ออกลูกหลายๆครับ แล้วก็ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยสดๆเอามาให้แม่หมูกินครับ กินแล้วก็เฮ็ดให้ท้องดีครับ ลูกหมูกินน้ำนมก็ท้องบ่เสียครับ นะครับ วิธีเลี้ยงหมูป่าคันออกลูกหลาย เสริมบำรุงแม่ ให้น้ำนมมีพอเพียงกับลูกหลายๆครับ ลูกได้กินอิ่มมันก็ใหญ่ไวครับ นะครับ ตัวนี้ออกมาได้สิบสองตัวครับ มีทุกสีเลยครับ นะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงหมูป่าครับ วิธีเฮ็ดให้แม่มีน้ำนมพอเพียงกับลูก อย่าลืมครับ นมเม็ด ต้มปลีกล้วยใส่รำ แล้วก็ต้นกล้วยเอามาให้กินสดๆครับ บำรุงแม่ครับให้ลูกมีนมกินอย่างพอเพียงครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ